ซัมซุงสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะสมาร์ทโฟนนะคะที่ราคาไม่ถึงหมื่นนะคะ แล้วก็รองรับ 5G ด้วยนะคะ ก็จะแนะนำนะคะเป็นตัว A23 5G ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเร็วแรงด้วยชิปเซ็ตนะคะ Snapdragon 695 นะคะ แล้วก็รองรับ 5G ด้วย ไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะเล่นเกมหรือว่าเล่นเกม ROV นะคะ ก็จะมีความเร็วแรงแล้วก็ไหลลื่นได้ดีเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าเนี่ยจะไถโซเชียลเล่น TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความลื่นไหลได้ดี แล้วก็อัปโหลดดาวน์โหลด ไม่ว่าจะเป็นอัปโหลดภาพลงโซเชียลจะทำให้ สำเร็จผลได้รวดเร็วนะคะ แล้วก็นะคะตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องนะคะ ที่มีเลนส์ทั้งหมด 4 เลนส์ซึ่งเลนส์หลักของเรานะคะ ให้ความละเอียดมาถึง 50 ล้านพิกเซล ที่สำคัญมี OIS กันสั่นด้วยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าเนี่ย จะถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพนะคะ ภาพหรือวิดีโอที่ลูกค้าถ่ายเนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ยมีความนิ่ง แล้วก็มีความคมชัดมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะลองถ่ายนะคะในส่วนของตัว 50 ล้านพิกเซลให้ดูนะคะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ เข้าไปที่กล้องนะคะ แล้วลูกค้าก็เลือกความละเอียดนะคะ ให้เป็น 50 ล้านพิกเซลนะคะ แบบนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะถ่ายรูป อันนี้แล้วก็สามารถที่จะซูมเข้าไปแล้วก็ crop ภาพนะคะ ซึ่งภาพที่ crop ออกมาเนี่ยจะทำให้ภาพมีความละเอียดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่สูญเสียรายละเอียด สามารถ อัพลงโซเชียลได้อย่างไม่อายใครเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีอีกเลนส์หนึ่งก็คือเป็นเลนส์ ultra wide ซึ่งให้ความละเอียดมาถึง 5 ล้านพิกเซล ตัวนี้นะคะสามารถ เก็บรายละเอียดเก็บบุคคลได้อย่างครบถ้วน เพราะว่า ความกว้างของเลนส์อยู่ที่ 123 ล้าน 23 องศานะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดมีเพื่อนกลุ่มเพื่อนเยอะๆ สามารถเก็บเพื่อนได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ อีกเลนส์หนึ่งก็จะเป็นเลนส์ depth นะคะ แต่ไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอถ่ายบุคคลหรือว่าถ่ายวัตถุนะคะ จะทำให้ภาพเนี่ยออกมาเบลอได้อย่างสมจริงแล้วก็สวยนะคะ แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งจะเป็นเลนส์ macro นะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะจับวัตถุเล็กๆนะคะ ตัวเลนส์ macro ตัวนี้ให้ความละเอียดมาถึง 2 ล้านพิกเซล ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะจับวัตถุเล็กๆเช่น ดอกไม้หรือว่าหยดน้ำนะคะทำให้ภาพเนี่ยออกมาสวยด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ที่ส่วนตัวเซลฟี่กล้องหน้านะคะ ของเรานะคะ ให้ความละเอียดมาถึง 8 ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้นะคะ 8 ล้านพิกเซล นะคะ เพียงแค่ลูกค้าจับภาพนะคะ แล้วก็ยกมือขึ้น ตัวนี้นะคะ เรายังสามารถนำภาพตัวนี้ค่ะ ไปลงโซเชียลได้อย่างไม่อายใคร เพราะว่าภาพเนี่ยมีความสวยแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่ของเราให้มามากถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ รองรับการชาร์จไฟเร็วอยู่ที่ 25 วัตต์ ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานตัวเครื่องได้ทั้งวันเลยนะคะ แล้วถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ใช้งานตัวเครื่องยาวๆนะคะ ตัวนี้เรายังเพิ่ม memory ได้สูงนะคะ ถึง1 เทราไบต์ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยใช้งานได้อย่างแบบหายห่วงเลยยังไงเครื่องก็ไม่เต็มแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวจอของเรานะคะ กว้างถึง 6.5 นิ้วนะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ ดูหนังหรือว่าเล่นเกม หรือว่าถ่าย TikTok ได้อย่างแบบถนัดตาเต็มตามากนะคะ แล้วก็ refresh rate หน้าจอของเรานะคะ อยู่ที่ 120 เฮิร์ตซ์ทำให้เวลาลูกค้าเนี่ยถ่าย Facebook ถ่าย TikTok ได้อย่างไหลลื่นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะสนใจลองเข้ามาดูมาชมได้นะคะ อยู่ที่ร้านอยู่ที่ท็อปพลาซ่าสิงห์บุรีนะคะช็อปซัมซุงนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้เลยราคาอยู่ที่ 1,999 บาท สามารถผ่อน0%ได้ 10 เดือนค่ะ ขอบคุณค่ะ